ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับและบัดนี้เหตุการณ์เมื่อผ่านมาหลายปี องค์พระราชบุตรที่ติดมากับองค์หญิงกัญญารัตน์ที่เนนมังยีนั้นนำมาณเมืองพม่า นั่นก็คือองค์พระราชบุตรแลทราย รับบทโดยพระเอกพรหมมินทร์ไม้หอมครับ ซึ่งความจริงนั้นเขาไม่รู้เลยว่า สายเลือดที่แท้จริงนั้นคือขุนศึกมเหสวน เขาเข้าใจมาตลอดว่าองค์พระบิดา คือองค์พระมหากษัตริย์เดมังยีครับชมบทบาทการแสดงของพระเอกพรหมมินทร์ไม้หอม พร้อมด้วย ดาวตลกคู่ใจ
ครับผม
ดาวตลกลูกแปงแซงซ้ายครับ
เมื่อแลสายเกิดมา ก็มีปัญหา ให้คิด มันไม่ใช่เรื่อง น้อยนิด ในชีวิต เหล่านี้ ไปหาแม่ ที่ไร ต้องร้องไห้ ทุกที
ถวายบังคมพระเจ้าพระองค์ท่าน
ไม่ร้องสักหน่อยเหรอ
โอ้ยเอาเลย
ฮะ
เกเยอะเก็บไว้ให้นพรัตน์ร้องบ้าง
พูดมาได้ลิเกเยอะ
ฝ่าบาทเป็นอะไรพระเจ้าค่ะเห็นชอบบ่นจังเลย
นี่ ทุกวันนี้ข้าพเจ้าเองกุ้มอกกุ้มใจ เพราะว่าตั้งแต่จำความได้ เนื่องด้วยเสด็จแม่กัญญารัตน์นั้น ข้าแอบเห็นอยู่บ่อยๆทุกครั้งที่เสด็จแม่อยู่คนเดียว ต้องแอบร้องไห้และสิ่งที่สำคัญที่สุดตั้งแต่เล็กจนโต ใบหน้าของเสด็จแม่นั้น ไม่เคยมีความสุขเลยแม้แต่น้อย
ฝ่าบาทอย่าคิดมากเลยพระเจ้าค่ะ บางทีแม่ของพระองค์อาจจะยิ้มแต่พระองค์ไม่ได้อยู่ไงพระเจ้าค่ะ
เป็นไปไม่ได้ ด้วยวัยของข้า ข้าเองก็ โตพอที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร และสิ่งที่สำคัญที่สุดในเมื่อเสด็จพ่อของข้า ให้ความรักทั้งเสด็จแม่และเสด็จและตัวข้าเองแต่เสด็จแม่กลับมีอาการร้องห่มร้องไห้เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าคิดว่า เสด็จแม่จะต้องมีเรื่องกุ้มอกกุ้มใจอยู่ภายใน
พระเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นไงเป็นกัน ขึ้นเฝ้าเสด็จแม่ ทูลถามโดยตรงต่อเสด็จแม่ให้รู้เรื่อง ว่าเพราะอะไรถึงได้ร้องไห้เมื่อยามที่อยู่คนเดียวไปกับข้าไป
ได้เลยพระองค์ ได้เลยพระเจ้าค่ะจะได้สบายใจสักที